สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นแกลลอนทินเนอร์เลกเกอร์นะครับที่ใช้หมดแล้ว ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยก็นำไปทิ้งนะครับ แต่ว่าพวกแกลลอนทินเนอร์เก่าที่หมดแล้วเนี่ยเรายังสามารถนำมาทำประโยชน์อะไรใช้งานได้อีกหลายๆอย่างเลยนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา DIY แกลลอนทินเนอร์เก่าเนี่ยนะครับ มาเป็นของใช้แบบง่ายๆกัน เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ เริ่มแรกผมก็จะใช้ปากกาเคมีนะครับในการมาวัดขีดขนาดนะครับที่เราจะทำชิ้นงาน ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็ใช้มีดใช้กรรไกรในการตัดแกลลอนนะครับ ตามรอยที่เราขีดเอาไว้ ต่อไปเราก็จะใช้กรรไกรนะครับในการตัดแต่งขอบให้เรียบ แล้วก็ใช้ค้อนตีให้เข้ารูปครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ใช้กระดาษทรายเบอร์สามร้อยยี่สิบนะครับในการมาลบคมของขอบตัวแกลลอนสังกะสีครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ บางท่านอาจจะทำการพับสังกะสีก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ของผมนี่จะไม่พับนะครับ ใช้วิธีการตัดแล้วก็ลบคมเอา ต่อไปแล้วก็หาไม้ยาว แปดสิบเซนติเมตรมาหนึ่งท่อนนะครับ เราจะมาทำการติดที่แกลลอนสังกะสีที่เราตัดแล้วนะครับ ติดแบบนี้แล้วก็ทำการยึดน็อต สองตัวครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาทาสีเพิ่มความสวยงามกันหน่อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ชิ้นงานมาแล้วเป็นที่โกยขยะจากแกลลอนทินเนอร์เลกเกอร์เก่าที่ใช้หมดแล้วนะครับผม ทาสีแล้วก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับ สวยงาม แล้วก็นำมาโกยขยะได้นะครับ เราทำเองนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ อ่า ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนท่านใดนะครับที่มีแกลลอนเหลือเยอะๆก็ลองนำมาทำใช้งานแบบนี้ดูนะครับ ก็ทำไม่ยาก โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนองาน DIY เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ